สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับครับวันนี้นะครับเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ ก็จะออกมาติดตั้งนะครับ กล้องวงจรปิดให้กับลูกค้าที่อยู่บ้านนาฮีนะครับ อยู่บ้านนาฮี น่าจะอยู่แถวแถวอำเภออากาศอำนวยนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ
นี่อบต
นี่นะครับ นี่ลูกค้าออกมา ดักรอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะติดตั้งตรงไหนนะครับ วันนี้ให้ลูกค้าพาไปนะครับ เราไม่รู้ว่าบ้านลูกค้าอยู่ตรงไหน ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้ว เดี๋ยวเราขอหาที่จอดรถก่อน สวัสดีครับ <laughs> ฝนตกกว่าแถวบ้านเฮา โอ้ยยังฝนตกตลอดทางเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ครับนี่ก็คือบ้านลูกค้านะครับ ที่เราจะออกมาติดตั้งวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ตำบลยังไง
ตำบลนาฮี
อยู่ที่บ้านนาฮีตำบลนาฮีนะครับอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการ สอบถามกับเจ้าของบ้านแล้วนะครับ ก็คือ เราจะติดตั้งตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะ ใช้นะครับในกรณีที่เราจะส่องไปหาบ่อปลานะครับคอกวัว นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะประมาณว่าติดตรงนี้แล้วก็ให้ส่องไปทางถนนนะครับ นี่ก็คือเราจะติดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้นะครับก็คือเป็น 3 ตัวนะครับแล้วก็จะมีเราเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเราเตอร์ที่เอาไว้ปล่อยสัญญาณให้กับตัวกล้องนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะตอบโจทย์เรื่องนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ หรือว่าอินเทอร์เน็ตบ้านเข้ามาไม่ถึงนะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะครับ เพราะว่าสามารถทำให้ ครอบคลุมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ครับก็คือลูกค้าเนี่ยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเติมเงินใส่กับโทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่บ้านเราก็เล่นผ่านนี้ได้เลย แล้วก็ปล่อยกล้องได้ด้วยนะครับเซตนี้บอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าติดตั้งยังไงเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งนะครับ ตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้อง1ตัวนะครับ ก็จะหันไปนี้นะครับ เพื่อจะให้มัน เห็นด้านหน้าแบบนี้นะครับ เผื่อมีใครเข้ามาฝั่งนี้เราก็จะได้เห็นนะครับ หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาตรงละแวกหน้าต่างบ้านเราเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับ แล้วก็ตัวที่2ก็จะหันไปที่ตัว บ่อปลานะครับ แล้วก็สามารถเห็นหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าบ่อปลานะ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ กล้องของเราก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ เหมือนกับโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ แล้วก็สามารถหมุนแพลนตรงนี้มานี่นะครับ แล้วก็มาเห็นหน้าบ้านตรงนี้นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ แต่ว่า ฝั่งนี้ถ้าจะส่องมาที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สามแยกนะครับ ที่บอกเลยว่าเขาบอกว่าเกิดเหตุบ่อยนะครับ ก็อาจจะใช้กล้องนี้เป็นประโยชน์ในการ ทำคดีนะครับ หรือว่า อาจจะใช้อย่างอื่นนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าสามารถตัดต้นไม้นี้ออกได้นี่ก็คือแล้วแต่ลูกค้าแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อปลั๊กไฟกันข้างในนะครับ โอเคนะครับสำหรับในเรื่องของการเดินปลั๊กไฟนะครับ เราก็จะเดินสายจากตรงนี้นะครับ มานี่นะครับ แล้วก็มาลงที่ปลั๊กตรงกลางตรงนี้นะครับปลั๊กตรงกลางตรงนี้ นะ แล้วก็ทำการเชื่อมปลั๊กเข้านี่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของบ้านนะครับ เอาคัทเอาท์ลงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งนะครับ ตัวปลั๊กไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเป็นการจ้ำเข้ากับปลั๊กไฟเลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีปลั๊กเสียบนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการมีคนมาถอดนะครับ ก็นี่ครับเราก็เดินไปตามสายเก่านะครับ ที่เขา ของลูกค้าที่บ้านของลูกค้ามีอยู่นะครับ ก็คือเดินไปด้านนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ทะลุออกข้างหลัง นะครับ แล้วก็ไปดูไปเห็นกล้องนะครับ ก็จะมา เป็นกล้องฝั่งนี้นะครับทะลุออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็มานี่หากล้องตรงนี้นะครับตัวนี้ก็มา นี่นะครับแล้วก็มาถึงกล้องตรงนี้ก็จ้ำไปตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบเอาคัทเอาท์ขึ้นก่อนนะครับว่ากล้องใช้ได้ไหม นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเอา คัทเอาท์ขึ้นนะครับนี่คือ ไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ากล้องเรา ใช้งานได้ไหม นะครับ มาแล้วกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองตัวแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ก็มาถึงกระบวนการนะครับที่เราจะใช้ตัว เราเตอร์นะครับตัวค่าย CPE ตัวนี้นะครับโดยวิธีการใส่ซิมนะครับก็ถ้าเกิดลูกค้านะครับที่จะสั่งซื้อซิมมาใส่เองนะครับในกรณีที่จะเปลี่ยนซิมนะครับก็ซิมมันก็อย่างที่ทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่าซิมมันจะแถมอะไรมาบ้างนะครับก็มีแค่ถาดซิมกับตัวซิมนะครับเราก็เอาตัวนะครับ ขนาดกลางนะครับหรือว่า มินิซิมนะครับตัวนี้นะครับก็เอาไปใส่ที่ตัวเราเตอร์ตรงนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เป็นเซตออนไลน์นะครับถ้าในกรณีที่เป็นเซตออนไลน์นะครับทุกท่านนะครับไม่ต้องใส่เองนะครับเพราะว่าผมจะใส่ไปให้นะครับแต่ถ้าเราไปติดตั้งนะครับให้นะครับเราก็ต้องใส่แบบนี้นะครับ ใส่ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้มือดันลงไป นิดนึงนะครับเพื่อจะให้ดังเสียงคลิกนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวเราเตอร์นะครับไปเสียบที่ปลั๊กไฟนะครับเพื่อจะให้ทดสอบว่าตัวไฟสถานะอะไรต่างๆใช้งานพร้อมใช้งานไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ โอเคนะครับคุณลูกค้าก็คือวันนี้นะครับเป็นการติดตั้งนะครับ กล้องวงจรปิดนะครับไร้สายนะครับบวกกับเราเตอร์ที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวไซส์ M นะครับเป็นตัว300ครับ300 เมกะบิต per sec นะครับตัวนี้นะครับเฉพาะตัวเราเตอร์เฉยๆนะครับอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับตอนนี้ทางเรานะครับจัดโปรนะครับพร้อมกับกล้อง1ตัวนะครับฟังดีๆนะครับ
ตัวที่มันเน็ตอยู่น้ำบักน้อย
ก็คือปกติแล้วนะครับเฉพาะ เราเตอร์นะครับพร้อมซิมนะครับเราจะอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับแต่ว่าช่วงนี้เราจัดโปรนะครับแถมกล้อง1ตัวนะครับอยู่ที่ 3,290 บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็มาติดให้ลูกค้านะครับอยู่บ้านนาฮีนะครับตำบลนาฮี อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับก็เราติดตั้งกล้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาติดตั้งตัว เราเตอร์เสร็จแล้วนะครับเราก็หาที่ไว้ให้กับลูกค้านะครับพอเจนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะไปทำการติดตั้งแอปให้กับลูกค้านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้กล้องได้เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งตัวหนึ่งว่ามันจะได้ขนาดไหน
ตัวใดต้อง
ปึ๊บ นี่ครับ
กดล็อกได้
นี่ เห็นไกลไหมเห็นไกลไหม
ค่ะ
นี่นะครับ อันนี้คือให้ลูกค้าดูเลยนะครับ
โอ้เราปรับในนี้เราเลย
ได้นี่
CM อะไรนะ
เห็นไหม เราอยากดูตรงที่เราอยู่ตรงเนี้ยนะครับ
ตัวไหนนี่ตัวแรก
ปึ๊บ
อันนั้นมันจะไปทางถนนใหญ่
นี่ทางโดนใหญ่ อันนี้หันมาทางบ้านเรา นะครับ นี่อยากจะ เอา หัน
หาเข้าไป
โอเคนี่ให้ลูกค้าอีกคนนึงนะครับ
หันมากัน หันมากัน
ปรับกล้องดูนะครับ หันขึ้นหันขึ้นหันขึ้น
หันขึ้น
หันขึ้นจะหันลงหันขึ้น
เออ
ทางนั้นเล่นแล้ว ทางนี้ยังว่าได้เฮ็ดเล่นไปนักกันแล้ว
เดี๋ยวผมไอ้นี่กันแป๊บนึง
อือฮึ ให้เมียวเล่นตาทางเนี้ย
โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เราจะส่องไปที่หน้าบ้านนะครับ ก็คือเราต้องหันกลับมาตรงนี้นะครับ
มัน
โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการตั้งค่าให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบดูว่าความละเอียดของกล้องจะได้ขนาดไหนนะครับ ว่ากล้องมีกี่ตัวนะครับ แล้วก็ ความชัดเจนนะครับ ที่เราได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเนี่ยจะชัดขนาดไหนเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกก่อน โอเคนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่คอกวัวนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับคอกวัวตรงนี้ คอกวัวนะครับ ก็ ในความละเอียดนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะมาคลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็อาจจะเป็นแบบแสงสะท้อนหน่อยนะครับ ต่อมานะครับก็ไปดูตัวที่1 2 3เลย นี่ครับ นี่คือกล้องที่เราทำการติดตั้งให้กับลูกค้าวันนี้นะครับ มีทั้งหมด3ตัวนะครับ ก็จะมีตัว ข้างบ้านนะครับ หน้าบ้านแล้วก็ตัวเอาไว้ส่องสัตว์นะครับ ก็คือเอาไว้ส่องวัว แล้วก็ บ่อปลานะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่บ้านนาฮีนะครับตำบลนาฮีอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยว่าเป็นจุดที่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านเข้าไม่ถึงนะครับทำให้ เครื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตของ เขาเรียกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนั่นแหละครับ ก็คือเราสามารถออกมาติดตั้งผ่านอุปกรณ์นะครับ ที่เราได้ทำการมาติดตั้งในวันนี้นะครับ ก็คือเซ็ต 3,290 บาทนั่นเองนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ ส่วนในเรื่องของ ในภาพรวมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าก็ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันก่อนว่า มีความพึงพอใจกับการใช้บริการของเรามากแค่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับ ซึ่งลูกค้าที่เราติดตั้งวันนี้นะครับ คุณแม่เป็นยังไงภูมิใจปะ
ภูมิใจอยู่
เน็ตแล้วว่าปะนี่
เนวอยู่
บานี้เปรียบเทียบกับไอ้ที่เขาเคยใส่นี่เป็นยังไง
คักอยู่
บ่หมายถึงว่าเน็ตที่เขาเคยใส่ในมือถือกับเน็ตที่ผมมาปล่อยให้แตกต่างกันตั้งเด
เร็วกว่า
เร็วกว่าเนาะโอ้จากที่เขาเคยใส่เมก2 เมกเดี๋ยวนี้ให้ได้50 เมกเลยเนาะวันนี้เนาะ
จ้ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาถามลูกค้าดูว่า มีความพึงพอใจมากแค่ไหนครับกับอินเทอร์เน็ต
แต่ว่าถ้า
อ่ะโอเคนะครับ ได้ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อินเทอร์เน็ตเร็วดีค่ะใช้แล้วดีกว่าใช้เน็ตมือถือเยอะ
เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดไหมครับเลื่อนปื๊ดไหม
ลื่นมากเลยค่ะ
เลื่อนมากเนาะแล้วเป็นไงแล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเน็ตที่เราใช้ในมือถือแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับ
แตกต่างกันมากค่ะ คือเน็ตตัวที่มากับกล้องนี่ดีมากเลยค่ะ
โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบว่าเน็ตมันจะได้กี่เมกนะ
เออเดี๋ยว
ก็เข้าไปที่ Google ครับ Google เข้าไปที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า test speed ครับ
Test speed
TESE
สิให้มัน
นะครับ มาละอึ๊บอนุญาต ทดสอบ โอเคนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 15 18เดี๋ยวขึ้นไป 23 24 33นะครับ
ไม่อย่างนี้
ประมาณ 30 กว่าเมกนะครับ
มึงอย่าอีมืดมึงอย่าเลยออกไป เห็นไผมึงเข้าใกล้อย่างเดียวมึง
นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ 12 13ตัวดาวน์โหลดเนี้ยเราจะได้ถึง 30 กว่าเลยนะครับ แต่ว่าตัวอัปโหลดเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะ
ให้พ่อใส่อยู่
ไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่นะ แต่ก็ใช้งานได้ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเราเปรียบเทียบ ถ้าเราเปรียบเทียบในการดู YouTube เนาะดู YouTube
พ่อของอีนั่งเหมียวคุณ
ถ้าเปรียบเทียบกับการดู YouTube เนี่ยนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างนะครับ นี่ครับ จิ้มปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือพูดถึงว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อแล้วก็ทดสอบดูแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราสามารถที่จะปล่อยกระแสสัญญาณนะครับ ให้ละแวกนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะรับประกันอยู่ที่ 1 เดือนนะครับ ถ้าตัวไหนเสียหรือว่าตัวไหนใช้ไม่ได้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ นี่ครับ 1 ตัวนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่ 2 นี้ก็จะหันไปนู่นนะครับ อย่างที่ผมได้พาทุกท่านไปดูตั้งแต่วิธีการติดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะหันไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่อย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับ อ่ะโอเคนะครับ นี่คือตัวที่3นะครับ ที่เอาไว้ส่องดูสัตว์นะครับ ก็คือเราสามารถตอนกลางคืนเราสามารถดูวัวนะครับ ว่าน้องวัวเราทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ เราสามารถดูว่าคนที่จะเข้ามาในพื้นที่ที่เราทำการเลี้ยงปลาไว้เนี่ยนะครับ มีใครบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถแพนดูได้อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ออกมาติดตั้งนะครับ ให้กับ ลูกค้าบ้านนาฮีนะครับ ก็เป็น ครับเป็นเซต 3,490 บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาไปติดเองนะครับ มันจะเป็นเซต 3,290 บาทนะครับ อันนี้ก็ ขออภัยนะครับ ก็วันนี้ก็ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมได้พาทุกท่านไปดูนะครับ ว่าวิธีการติดตั้งเป็นยังไงนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไง แล้วก็สอบถามเจ้าของบ้าน แล้วก็สอบถามคนที่เป็นลูกค้าที่ให้เรามาติดตั้งในวันนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับ สนใจอยากจะติดตั้งกล้องนะครับ หรือว่าอยากจะได้เซตออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ แล้วก็ มี QR code นะครับที่อยู่หน้าวิดีโอตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถที่อยากจะ ติดต่อสื่อสารนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ยิง QR code ที่อยู่หน้าจอได้เลยนะครับ ก็จะไปเป็นเพื่อนผมในไลน์แล้วก็ส่งรายละเอียดคุยกันในไลน์ก็อีกเป็นการ คุยกันอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะคุยรายละเอียดกันได้นะครับ หรือว่าจะมี Facebook นะครับ หรือช่องทางต่างๆนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมมิสเตอร์พีเคนะครับ กับเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ ก็ขอนำฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะพาทุกท่านไปติดกล้องที่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ